เพราะรักจริงๆต้มลวกธรรมดาเนาะ
เออต้มกะว่ามันสุกอะ
อืม
ต้มบักหอยกินกับตำบักหุ่งกับน้องซิ่งครับมื้อนี้
อืม
หอยนา
เออ แล้วผม ไอ้เบลเกียร์เห็นบ่ แล้วผมเดา นั่นแหละก็ให้
ใส่เกียร์เลยบ่
ได้แล้วครับ แต่ว่าก็ เดี๋ยวหน้าแดงเลยมันอีกนิดนึง
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานี่ตำบักหุ่งกับต้มหอยนะครับมื้อนี้ กับน้องซิ่งให้เขา
กินรถเฮากินน้ำผมกินน้ำใดก็แล้วผมบ่ยากดอก ว่างได้แล้ว
ดีครับเออ ต้มหอยตำบักหุ่งมื้อนี้
อันนี้ไอ้มา
มามามา น้องก็ซิ่ง
เอาก็เอาอย่างเงี้ย ยัง
ครับครับดึงครับพี่
ครับเอาบ่เป็นหยัง อ้ายกินนำบ่
ครับแล้วแต่ครับ
อ่าแซ่บๆโอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
<laughs> ครับผมนี่แล้วนี่แล้วครับ <laughs> พี่เพิงสวัสดีครับพี่เพิง <laughs> สวัสดีครับ
เป็นตาแซ่บ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี
เออ <laughs> ครับผม
สุดหล่อ สุดหล่ออัน
นี่นี่อืม
แซ่บบ่
ครับนัดมีหมายกันอยู่
อ้ายซิมนำจักคำแหน่
เอาเลยครับเอาเลย อืม อ่า
เดี๋ยวครับมาจักคำก่อน กินข้าวกับอันกาฬสินธุ์ครับผมน้องชายคิดฮอดน้องแรงๆมื้อนี้เลยมาหาครับ
อืมผมครับ ครับผม ครับ
คือกันบ่ครับผม
อืม
ผมว่าคือกันอยู่เดะครับ
<laughs>
อืม
อืมอืมเอาครับกิน
แซ่บๆผู้ใดตำให้
ผมตำมาเองครับ
ป๊าดตำบักหุ่งแซ่บ
ตำเอง <laughs> ตำเอง
เปิด ไปเปิดร้านบ่เรา หึ
เปิดจากตัว
แยกย่างตลาดนั่นแหม
อืมคืออยู่พี่
รสชาติแซ่บอีหลีครับฝีมือดี
ครับครับอืม
นอกจากจะหล่อแล้วยังตำบักหุ่งแซ่บเนาะครับ
อืมครับตำหู <laughs>
ป๊าด เผ็ดพอดีเลย
ครับอืม
กินหอยนำแหน่
เอาเลยครับ
อ้ายบ่มากินนำกันบ่
กินครับกิน
มาครับมามา
เอาน้ำก้อนเลย
โอ้ยหิวข้าวพอดีเลยอันเอ้ย เพื่อสิฮอด
ครับ
วันวันศุกร์นี้เนาะ
ครับไม่งานครับมึง
เอา อืม อืมแซ่บ
ครับผม
ๆลุยลุย
ครับผม
แซ่บอีหลีว่ะ
<laughs>
เป็นไงบ้าง
อืม
เอาตำบักหุ่งแซ่บ
ขวดก็กินแล้วสิ่ง
มันน้ำกินไม่
ใส่เกียร์นั่นบ้างต้มหอย
เฮ้ยกินข้าวโพดบ้างครับ เขาก็บ่แกะกิน
อืมแล้วกินเนาะ
ไปกินเขาธรรมดาเฮานี่ล่ะแต่เพิ่นเปรียบเทียบว่ามันอยู่ได้ส่ำใดความหมายของเพิ่นน่ะ ความหมายของปริมาณของคนนั่นน่ะ ว่าอยู่ได้แค่ไหนเรากินเลยธรรมชาตินี่แหละ ไม่มีอะไรหรอก สารแดงอโศกต้อยเศษ ชิดเรื่องหมอชิด
หอยบ้านออก
อ่า
ออกกันนั่นจักหน่อย
ก็เลยแต่เขาจะพาไปแล้วแนวมัน
ออกต้องหวานๆหน่อยนึงหอยบ้านนะ <laughs> หอยหน้า
มันเป็นเสียงแน่นอน
อือ อือ
รอแบบ
เอาก็เสีย
นี่คือ โอกาส บอกให้เราตั้งแต่
แม่นบ่ล่ะบ่เอากระติกน้ำเขาเจ้ามา
อือ
อ่าปิ้งปลาไข่ปิ้ง
มันแพงมันมีนิดเดียว
นี่
ไปนี่เถอะไปได้
ไม่แล้ว ดังไว้บ่ดังอีกบ่ มันมากินข้าวนำบ่
เอิ้นแล้วมันบ่กิน
มาที่ก่อน
กินข้าวก็กินตัว
<laughs>
มีเล่นอยู่หั่น
นะ อืม
อืมอืมอืม
อืม
อืม
บักทั่วแต่พุ่นบ่อัน
บักทั่วบ่
ถ้าได้ถ้าได้เก็บไปเทียนบ่
บักทั่วคันปลูกครับ
แต่เฮาถ้าอ้ายมารอบก่อนน่ะถ้าได้เป็นหมากอยู่บ่
เป็นเป็นเป็นแล้วเขาเจ้าเก็บแล้ว
เป็นแล้ว รอบที่สอง
อันนี้มันรอบที่สองอัน
มารอบนี้ปลูกคือเก่าว่ะ
ครับ อืม อืมครับ ตำน้ำตำน้ำน้ำตำหู
เนี่ยบ่ฮู้ อืมโอ้ไปนิดหน่อย เจ้ากินข้าวของผมไปบ่
ฮะ
เลยบ่ อืม แล้วเพิ่นสิไปซื้อต้มเจลามากินกินนี่ก็ได้ กินอยู่เบิดมื้ออยู่หั่น
อืม
เรามากินนั่นเอามาคนเพิ่นใส่อยู่แม่ <laughs> เออ ใส่เพิ่นแน่
อืม
ได้บอกห้อยมาแต่ใส่ปะ
พานไปซื้อนะครับไอ้
อันนี้ล่ะกว่าจะได้เอาให้ก็ได้
บ่ห้อยยังเพิ่น
หอยหอยนาครับ
อืม
พานไปซื้อหอยนาอยู่อั่นตลาด
อืม
ตลาดดงกระแนงทางหอยเม็กไหม
อ่าอ่าไอไปดูอยู่หม้องนั้น
ครับแม่นครับ ครับแม่น
ตลาดปลา
ครับผม
มันบ่ค่อยถูกปานใดดอก
แพงบ่อันซื้อมา
ซื้อมาแค่ร้อยเดียวครับ
หือ อืม
ทีมงานมาหา
อืมมาดิหน่อยมาแล้ว อืม
มากกวนกันเป็นย่ามเป็นย่ามแต่ว่าซุ่มนี่
เล็กน้อยบ่
มาเยี่ยมมายามกันเลย
อืม อืม อืม
กินข้าว ถูกหมูครับ กินข้าวแซ่บ
เอฟ ซี ทยอยเข้ามาเรื่อยอยู่ครับ มาเยี่ยมมายาม มาช่วงกินข้าวพอดี แล้วก็รอจะเข้า พอดีขอถ่ายรูปไปดิ
มาดูครับกินอยู่เบิดมื้ออะไรอยู่นี่
อืม
อืม อืม กินได้อีกแล้ว อันนั้นเจียนี่ แม่นครับ มันมีตัวแซมกันบัดนี้มันมันแซมกันไปเนาะ อันนี้เป็นไร
กินไปกินมาเลย
แซ่บบ่
ต้มหอยฮ้อนๆต้มหมูเผ็ดๆแห้งฮ้อน
หน่วยใหญ่กับหน่วยน้อยอ่อนคือว่ามักน้อยแต่หน่วยน้อยแท้ล่ะ
นี่หอยนาเด้อ คนละสายพันธุ์กันมื้อนั้นนะครับ น้อยๆกันแต่ว่าก็แซ่บมันออกหวานๆ หอยปังก็ต่างหากอยู่แล้ว
หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ มักหน่วยน้อยหรือหน่วยใหญ่ล่ะ
หึ
มักหน่วยน้อยหรือหน่วยใหญ่
น้อยนี่แหละน้อย น้อยๆก็มักหมดนั่นแหละ
อื้อหือ แม่นบ่ล่ะ นั่นน่ะคือว่าเราจะกินเนาะ เขาจะมาเอาแนวมื้อนั้นเด้ความหมาย
มามาพี่เพิงมา
ครับ กินเลยไอ้ไอ้แสบอิ่มแล้ว
<laughs> โอ้ผมมือนี่พี่เพิงแต่งตัวรอได้มือนี่
รอวอเต็มยศ
ครับ
คือตำรวจวะ
เออแต่งตัว
อ๋อ ไอ้ท่านได้บอกว่าไอ้เป็นตำรวจ
บ่โอ้ที่เออ
<laughs> เปิดเผยตัวจริง
อืมครับพอดีกันเนาะ ระวังอืม ผม แปลกๆมื้อนี้ทุกเที่ย พี่ว่าแต่งตัวจังซี่เด้
เนาะ แต่งตัวแบบสายสืบแต่ตอนนี้เป็นตำรวจ
มื้อนี้ มื้อนี้แต่งตัวดี อ้าว
<laughs>
มื้อนี้พี่เพิงมานำเมียมานำลูก
ครับ
ขนครอบครัวมาหมดเลยเนาะมื้อนี้
<laughs>
<laughs> อืม
น้องใส่ครับน้องครับ
ครับ ลูกน้องเพิ่น
ได้ละ
คนใช้งานได้
ผู้ใดนะ
ซุมพี่ลูกน้องผมน่ะ
ลูกน้องป้าด
ใช้ไปซื้อน้ำแข็ง
อ้าวลูกน้องครับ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 อู้ลูกน้องรอรอ เนาะครับลูกน้องของนายอันกาฬสินธุ์ครับ
ครับ
ตอนนี้มีเลขานี่ครับ ลูกน้องคนหนึ่งครับ เยี่ยมเลยครับ
ฮะ เอาอยู่สามถังได้ สามถัง เอาน้ำมาส่ง
นี่ครับ
อืม
มันหน่อยวะ ทำกินบ่ เอาเนื้อไปกินก่อนนะ
โอเคครับครับผม
แต่ว่ามันยังหัดอย่างนี้มันหัดขึ้นอยู่เด้
เปลี่ยนล้อแม็กใหม่นี่ว่า
ครับ
ลักเข้าไปบ่ลักเข้าไปบ่
ตอนนั้นล้อสี่เด้ แม่นบ่
ล่อซี่น่าจะแม่นมั้ง
หมดก่อนแอร์มามีเป็นล้อสี่
ตะกี้ อาจจะแม่นตัวแม่นครับ
เออโอ้ล้อแม็ก เอฟ ซี ส่งมาให้บ่นี่
บ่ซื้อเองครับ
ป๊าดล้อรถก็เท่ สุดยอด
ซื้อเองเดี๋ยวอ้อย อ้อย ไปกินน้ำบ่อนพี่
บ่เป็นหยัง
ติ๊กน้ำมัน
น้ำขวดบ่
บ่ยกกระติกน้ำให้ผมนะครับซอยนี้ ผมอยากน้ำ
ได้กระติกอยู่เลย
นั่นครับข้างในเห็นว่ากระติกน้ำ หันไปทางพี่ครับ
ที่ที่น้ำเงินเห็นบ่
เออผมจะกินน้ำนะ
ได้ได้
เอาขอขวดนะใช่ไหมกันนะกิน
เอา
โอ้ขอบคุณหลายๆครับน้องเขาเทน้
เอา บริการ
เอาเดี๋ยว
โอ้โอ้น้ำ
ำน้องเขาเทน้ำ
มันหล่นด้วยนี่
ไปครับตั้งครับ
เอา เอาคนทุกคน
เอาเขามาส่งน้ำเอาเอาแยกทางมายัน
สามถังครับผม
ได้ครับ
สามถังราคา
หน่วยนั่นแหละหน่วยนั่นแหละออก
ราคาเท่าไหร่วะ จำไม่ได้
แผลนั่นล่ะสุดๆเลยนั่น
ประมาณสามสิบกว่าบาทมั้ง
เอาเยอะ ว้ายพุ่นเนี่ย เกินสามหาดอก
มื้อนี้อันมีแขกหลายครับเลยลงน้ำหลายเป็นพิเศษครับนี่ครับ สามถังครับบาน
ครับผม
ไหนไหน
ตั้งไปเลยนี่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 
มุมนั้นก็ได้ครับ
แจนี่แหละมันจะมาเคี่ยงเอองัดเข้าไปข้างในนั่นครับ
แขกมาหาหลายก็เลยรองรับ
เพราะว่าอย่ามัน
เอฟ ซี สามถังใหญ่ๆครับผม เอาแล้วมาส่งน้ำเนี่ยเบาอัดที่ตรงกาฬสินธุ์มา
หืม
ส่งพื้นที่
มันจะอยู่บ่ล่ะ
ครับ
มันจะเป็นตาอยู่บ่
นี่ไหน
ว่ามันเป็นตาอยู่บ่ล่ะ
นี่ข้าวโพด เอาเอามานะกินเนี่ย
ฮะ
เอามากินนะข้าวโพด
เล็กน้อยเนี่ยร้านญี่ปุ่น
เออเอามากินเอามาไอ้นะเอามากินนะ
มีแต่ของเฮานั่นล่ะว่าหมายของเพิ่นนั่น
เอายับเอามากินแน่น่ะ กินไม่ได้ข้าวโพดนะ
ว่าไอ้บ่อยาก
ขึ้นกินไหม
ไอ้ญาติไอ้ง่วงไอ้ครับรถ
เออขึ้นเลย
กี่อันเด้อกิน
กินไหมครับข้าวโพดครับ
เอาเลยค่ะเอาเลย
เอาเอาเงียนเงินมาให้เนี่ยมาผมเอาเงียนมาให้นะจริง
กินคนละ
หลายเอ้ยเดี๋ยวเขาแท้หลาย
ครับ
หัวหนาวมันหัวหนาวไร
โอ้ย
แบบเขาหนาวพูด
ยกบ่ได้นะครับเนาะ บ่วิดว่ะ
สามสิบหกบาทครับ
สามสิบหกบาทครับ
ครับผมครับผมเดี๋ยว